ก็วันนี้ตั้งหัวข้อว่าลดระดับสงครามทางการค้ากรุยทางสู่เวลาเฟดลดดอกเบี้ยนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะรอบนี้ขึ้นกี่วันควรจะ take profit เมื่อไหร่ดีนะครับควรจะ take profit หรือยัง ARK พุ่งเยอะเลย ARK W พ้นน้ำแล้วทำยังไงดีนะครับถ้าเราติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์นะ ตั้งแต่วันที่ปรับโหมดเข้าลงทุนเลื่อนการขึ้นภาษีในวันที่ตลาดโลกปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะเราก็ปรับโหมดให้เข้าสู่การลงทุนนะครับแล้วก็แนะนำซื้อมาอย่างต่อเนื่องนะจนถึงศุกร์ที่แล้วก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับก็ ใครที่ ไม่ได้ขาย cut loss ไปในช่วงที่ผ่านมาแล้วได้มีการสะสมลงทุนเพิ่มขึ้นบ้างนะ ในช่วงที่ผ่านมานะครับจากการติดตามเราก็ พิมพ์กดเลข9มาหน่อยแล้วกันในช่วงที่ผ่านมานะครับว่ามีการได้ซื้อนะตั้งแต่ช่วงที่มันลงมาแรงๆนะครับ ก็กด9เข้ามานะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับว่า แล้วจากนี้ไปเป็นยังไงนะครับไอ้ทฤษฎีเกมที่เราใช้นะเราพูดมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วว่าไอ้ภาษี100 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่อยู่หรอกนะครับตอนนี้ก็ถอยทั้งคู่เริ่มเกิดภาพของการถอยแล้วนะครับ พอถอยเสร็จปุ๊บนะครับการผ่อนคลายทางการค้าเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือความเร็วที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าสู่ agreement ได้ คือถ้าเขาจะไฟกันจริงๆเนี่ยมันไม่น่าจะ agreement กันได้เร็วขนาดนี้ถูกไหมครับก็ต้องดูความเร็วตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกต้องดูว่าภาพของการเปิดตลาดของจีนเนี่ยเขาจะกล้าทำจริงๆหรือเปล่าถ้ากล้าทำจริงนะถ้าจีนรู้ตัวแล้วล่ะว่าฐานการผลิตย้ายออกและตัวเองจำเป็นต้องบริโภคเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีในแง่ของการเศรษฐกิจเหมือนกันการค้าขายอาจจะกลายเป็นเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับต้องรอดูว่าตกลงมันจะ decoupling นะคือแยกจากกันหรือว่ามันจะ recoupling นะไม่แน่เหมือนกันนะครับต้องติดตาม ภาพพลวัตตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าดูกันนะครับจากนี้ไปนะพฤษภามิถุนาคุณจะได้เห็นหน้าตาแบบนี้นะหน้าตานี้คือที่ประกาศกับอังกฤษหรือ United Kingdom นะหน้าตาจะคล้ายๆวันประกาศ trade วันประกาศ reciprocal tariff แต่อันนี้เป็นหน้าตา trade deal นะจะเห็นเลยไหมครับว่าเขาจะใช้คำว่า new market access เนี่ยอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูประเทศต่างๆที่ประกาศว่าจะมี new market access อย่างไรอย่างของไทยก็มีการพูดถึงว่าจะเอาอาหารนะ นำเข้าจากอเมริกาแล้วมาแปรรูปที่ไทยเพราะว่าต้นทุนของไทยแล้วก็ศักยภาพของไทยในการแปรรูปอาหารเนี่ยมีอยู่เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็น new market access ระหว่างไทยกับอเมริกาต้องรอติดตามเรื่องนี้ครับถ้ามันมีอย่างเงี้ยออกมาเยอะๆก็จะเป็นข่าวดีในช่วงพฤษภามิถุนายนนี้ แต่แน่นอนนะครับที่ เกิดขึ้นแน่นอนเป็นแผลเป็นแล้วก็คือการย้ายฐานการผลิต Apple เนี่ยเตรียมตัวย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่นะครับจากจีนไปที่อินเดีย iPhone ที่ขายในอเมริกาทั้งหมดจะถูกย้ายไปอินเดียอันนี้จีนได้รับผลกระทบแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับก็ไปศึกษามาเพิ่มนอกจาก Apple นะ Nike Intel Dell Boeing Samsung GE ย้ายฐานการผลิตทั้งนั้นเลยนะครับที่ประกาศออกมาย้ายออกจากจีนนะครับเพราะฉะนั้นบังคับให้จีนเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเป็นประเทศที่เน้นเรื่องการบริโภคอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับการส่งออกของเอเชียและ Emerging Market จะได้ประโยชน์จากสงครามทางการค้าจีนสหรัฐอีกครั้งนะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะหาโอกาสจากตรงนี้ยังไงอย่างแรกเราต้องเปิดตลาดให้เขานะครับแล้วก็หาโอกาสนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ทางรัฐบาลนะต้องทำงานกันอย่างแข็งขันเลยทูตการค้านะครับ ค่าเงินของประเทศเอเชียตรงนี้เป็นจุดที่อยากให้จับตามองเลยนะครับนับตั้งแต่วันเกิดสงครามการค้านะค่าเงินดอลลาร์แม้เมื่อวานจะแข็งมา 1% นะแต่โดยรวมเนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนมา 1% แต่ค่าเงินในเอเชียนะไต้หวันแข็งไป 9% วอน 5% บาทเนี่ยเกือบ 5% เงินหยวนแข็ง 2% อินเดียเกือบ 2% ภาพตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าจากนี้ไปนะเหล่าธนาคารกลางต่างๆจะแทรกแซงค่าเงินตัวเองน้อยลงถ้าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลกับอเมริกามากๆน่าจะแทรกแซงน้อยลงเพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่อเมริกาเขา ไม่ได้ว่าบังคับหรอกแต่ว่าเขาไม่อยากให้แทรกแซงเพื่อให้เขาไม่ต้องขาดดุลการค้าเยอะมากไปกว่านี้นะครับ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของเราเนี่ยตัว top pick ของเรานะตอนนี้พวกหุ้น tech หุ้นอะไร ที่มันลงเยอะๆมันเริ่มกลับมาแล้วแต่ตอนนี้ตัวที่คิดว่าได้ประโยชน์จริงๆก็คือฐานการผลิตใหม่เกาหลีไต้หวันอินเดียนะครับรวมไปถึงไทยด้วยนะครับที่น่าจะดีแล้วก็ค่าเงินเนี่ย ดอลลาร์แข็งอีกไม่นานหรอกครับเดี๋ยวดอกเบี้ยเริ่มทยอยลงดอลลาร์ก็ไม่ได้แข็งมากแล้วค่าเงินของภูมิภาคเอเชีย Emerging Market น่าจะอยู่ในภาวะที่แข็งค่าหลังจากนี้ไปนะครับก็เลยแนะนำ TEMX China นะ Tisco Emerging Market X China ก็คือได้ประโยชน์ทั้งจากโอกาสของราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าเงินที่แข็งค่านะครับถ้าเราไปดูกันที่ดัชนี Emerging Market X China นะครับเราก็จะเห็นว่า Emerging Market X China เนี่ยถ้าดูกันยาวๆเนี่ย ราคาเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นักเลยนะครับถ้าดูเป็นกราฟ week นะครับก็จะเห็นว่าโอ้ตลาดอื่นมัน new high ไปนานแล้วนะ Emerging Market X China เนี่ยยังอยู่ในโซนต่ำเลยแล้วก็เพิ่งเบรก เทรนขาลงขึ้นมาได้ไม่นานนะครับ ไปดูกันต่อนะครับเมื่อวานนี้อาลีบาบากลับมายืนเหนือ131ดอลลาร์แล้วนะครับท่านดีใจกับท่านนักลงทุนที่ลงทุนใน Definite Global Select ด้วยนะ100กว่าล้านบาทแล้วในเวลารวดเร็วนะครับก็ผลตอบแทนก่อนตลาดขึ้นเมื่อวานเนี่ยยังบวกไป10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสนใจลงทุนใน DR แต่ว่าไม่ยังเลือกหุ้นไม่เป็นนะครับก็มาเข้าที่แอป Finnomena แล้วก็เลือก Definite Global Select ได้นะครับหุ้น tech เนี่ยก็ผ่านจาก bear เข้าสู่ bull แล้วทะลุเกิน20กว่าเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะครับผมคิดว่ายังพอมีโมเมนตัมไปต่อได้จาก trade deal ที่จะประกาศออกมาหลังจากนี้นะครับบิตคอยน์เนี่ยทะลุแสนเหรียญไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กองทุนแม่ของ KT Blockchain เนี่ยก็บวก 14-21% นะครับนับตั้งแต่ call ออกมานะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะสังเกต Contrarian Call ในรอบนี้นะอะไรที่เคยให้ซื้อเยอะๆนะกลุ่ม Growth อเมริกา Mega 10 Tisco AI นะครับหรือว่า Blockchain Cloud นะครับ เบาๆมือลงหน่อยมันขึ้นมาแล้ว 20% ทุกคนนะตอนที่แนะนำให้ซื้อตอนลงนะครับไม่ค่อยกล้าซื้อกันแต่ก็มีคนซื้อบ้างนะครับใครซื้อมาแล้วกด 9 แต่พอมันขึ้นมาเยอะๆ Contrarian บอกว่าเบาๆลงหน่อยแล้วไปซื้ออะไรนะครับไปซื้ออะไรที่ได้ประโยชน์จากการย้ายฐานการผลิตก็มี TEM X China นะครับเกาหลีเวียดนามนะครับมีโอกาสได้ผลตอบแทนทั้งจากค่าเงินที่น่าจะแข็งค่าขึ้นรวมไปถึง การย้ายฐานการผลิตที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังเป็น buy อยู่นะทุกคนเพราะว่ามันก็ยังต่ำกว่า high เดิมยังมีข่าวดีที่กำลังจะประกาศออกมานะครับแต่ว่าเริ่มที่จะให้ ใครซื้อไปแล้วก็เพลาๆลงหน่อยได้นะครับ พอร์ตการลงทุนก็ Dynamic Contrarian Model ยังไม่ปรับอะไรนะช่วงที่มันลงมาเยอะๆก็ไม่ปรับขึ้นมายังขึ้นไม่สุดก็อยู่เฉยๆก่อนอย่าขยับเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะกระเพื่อมนะอเมริกา55จีน30เวียดนาม 15% ตอนนี้ผลตอบแทนเริ่มกลับมาพลิกเป็นบวกแล้วยังไม่รวมผลตอบแทนอีก 2-3 วันที่น่าจะดีขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันคิดว่าเจอครั้งหน้าน่าจะสัก 4-5% บวกแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือทรัมป์เนี่ยมีการปรับเรื่องราคายานะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามเรื่องนี้กันเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าถ้าราคายาลดลงเนี่ยเงินเฟ้ออเมริกาน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ Dynamic Contrarian Model เนี่ยก็ตลาดรับข่าวดีนะครับความคลี่คลายของ Trade War และแนวโน้มเฟดที่จะเริ่มเข้าสู่โหมดลดดอกเบี้ยนะตอนนี้ตลาดยังไม่คิดแบบนั้นแต่จากตรงนี้ต่อไปน่าจะคิดแบบนั้นมากขึ้น แต่ก่อนอื่นต้องผ่านด่านเงินเฟ้อวันพรุ่งนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นมุมมองการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน